ปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจเตสังอุปสมโมสุโข อาสมณเณรบวชหน้าไฟว่าตามอภิธรรมโมจะอายามิตาสิโตเปตานะพุชมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุ
โสปริยธรรมเจ็ดประโยค ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาชัยพระอารามหลวง เจ้าคณะตำบลตลาดเขตสองนะครับมาถวายเราก็ เอาถวายเลยไอ้มณิษถวายเลย ถวายตำบลตำบลตำบล ก็ตำบล ตำบลอะไรตำบลตำบลเจริญการเอ้ยตำบลไอ้ตำบลแวงนั่ง
ภาพยินดีบริจาคทรัพย์จำนวนหนึ่งและ พัดลมจำนวนสองเครื่องให้แก่วัดบ้านยางเดินตำบลดอกไม้ ค่ะชุดที่สามค่ะ เจ้าภาพ มีจิตศรัทธาบริจาคค่ะลำดับถัดไปค่ะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาค ปัจจัยจำนวนหนึ่ง เจ้าภาพลำดับต่อไปค่ะเจ้าภาพยินดีบริจาคพัดลมจำนวนสองเครื่องให้แก่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะลำดับถัดไปค่ะเจ้าภาพยินดีมอบค่ะลำดับถัดไปค่ะเจ้าภาพยินดี บริจาคพัดลมจำนวนสอง ค่ะลำดับที่เก้าค่ะเจ้าภาพยินดี ค่ะขอบคุณค่ะลำดับถัดไปค่ะเจ้าภาพยินดี บริจาคปัจจัยจำนวนหนึ่งให้แก่โรงเรียนวัดคงคารามจังหวัดชัยวัดคงคารามจังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะลำดับถัดไปค่ะเจ้าภาพยินดี ค่ะตัวแทนจากวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม ค่ะ ลำดับถัด
ครับ
ทั้งหมดเลยนะหรือชิ้นเดียว
กราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
ในนามตัวแทน
ช่วยสิริพุทโธเจ้าวาดวัดโคกล่ามสี่รูปครับพิจารณาพระไตรกราบรัตนาครับ
วางผ้าแล้วเชิญทางนี้นะ ไปเข้าไปได้บางคนเลย วางผ้าแล้วเชิญทางนี้
ยืนฝั่งนู้นเลยครับยืนฝั่งนู้น มีลุย
นิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตต
สามัคคีธรรม และพระวรพัฒน์ภูริปัญโยเลขานุการเจ้า
ด้านนี้ครับ
ห้วยแอ่ง
ด้านนี้ครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังอุป
วางเลยใช่ไหมครับ
ครับ วางเลยครับ
วางเลยครับ เมื่อวางผ้าเสร็จแล้วเชิญด้านนี้นะครับ
นิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตวานิรุช
พิจารณาพระไตรกราบรัตนาครับ
ยืนฝั่งนู้นเลยครับ
ครับเชิญด้านนี้
อุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสัง
ลาย
วางแนวตั้งครับ
ลายนี้ครับ
กระเป๋า
ครับผมครับ โอเค ชำนาญเพราะว่าหลายรุ่นได้หลายชุดแล้วครับเลยรู้ แล้วก็ยืน ยืนฝั่งนู้นเลยครับ ยืนรอพระ มาพิจารณาผ้าครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับสี่รูปครับพิจารณาพระไตรอีกรูปหนึ่ง
ก็คือผ้าเปื้อนฝุ่น คือผ้าที่เขานำเขานำไปทิ้งไว้ในป่าช้า ใช้ในการห่อศพ พระภิกษุจะเข้าไปพิจารณาซากศพเพื่อให้เห็นสัจธรรม คือธรรมะที่เป็นจริง
อุปาทวย
หมดทำความเคารพผู้วายชน ตรง
ได้
ทั้งหมดทำความเคารพผู้วายชน
ครับลงด้านซ้ายมือ
นึกอ่านประวัตินะครับเชิญทางนี้ครับ ญาติลูกหลานมีกี่คนลูกหลานมีกี่คน
เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดป่าสามัคคีธรรม อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม วันเสาร์ที่สิบ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนางละม่อมเกิดทองเพื่อทราบ ติด
ที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางละม่อมเกิดทองได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มทราบข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวเกิดทอง
อาจารย์ ดรประเสริฐ พันธรเจริญ ประธานในพิธี ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ทองดังนี้ นางละม่อมเกิดทอง เป็นบุตรของ นายกลิ้ง นางเป้าเพชรหา เกิดเมื่อวันที่หก เมษายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่บ้านคุ้มเหนือวัดไผ่ล้อม ตำบลโพนดำตึก อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท มีพี่น้องร่วมเกิดทอง มีบุตรธิดาห้าคนคือ หนึ่ง ข้าพเจ้านายพนารมณ์เกิดทอง สมรสกับนางพจมาศ สาม นายจำเรียงเกิดทองเสียชีวิตแล้ว สี่ แม่ละม่อมเกิดทอง มีหลานห้าคนคือ หนึ่ง นางสาวเทียมสิริเกิดทอง สอง นางสาวพรฤทัยเกิดทอง เป็นผู้มีศีลธรรม ช่วยเหลืองานของชุมชนและวัดใกล้ๆบ้าน อย่างต่อเนื่อง เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบัน รวมทั้งเลี้ยงดูบุตรหลาน มองหน้า เหนื่อยยาก ระบุหา ลูกหลานได้พาพักผ่อน อายุ มาก ต้นโพ รักของแม่ แม่รัก
มีชื่ออยู่ ขอ เพียงคำว่าปัจจัย ดังต่อไปนี้ค่ะ ขอพระครู วิสุทธการสอนค่ะ ชุมชนค่ะ เปิด
ส่วนพระอารามพระอารามราชพระสมภารอำเภอหนองผู วิทยาลัยพระมหาวิทยาลัยสามสิบเป็นประธานการพระพิธีด้วยความเคารพครับ โรงเรียนวัดราพระครูสารกิจประเวศด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะเก่าผู้ช่วยเป็นประธานนะครับผู้การเรื่องกับผู้เป็นขาวนะครับเชิญครับไปต่อเลยครับ ยืนยงถึงเก้าสิบปี ขอความเย็นชุ่มฉ่ำชื่น ซึ่งเกิดปรากฏการณ์ นะครับสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับลูกหลาน ขอให้ลูกหลานที่มาในวันนี้มีอายุยืนถึงเก้าสิบปี อายุยืนถึงเก้าสิบปีสาธุ ให้ลูกหลานทุกคนมีอายุยืนถึงเก้าสิบปีกันทุกคนทุกคนนะครับ คุณยายขอให้ลูกหลานมีอายุยืนยาวเหมือนคุณยายนะ นะครับขึ้นวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดรวมเป็น อายุเก้าสิบปี